สวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นบ้านด้านหลังผมไหมฮะ นะครับวันนี้ผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอบ้านค่ายนะฮะท่านผู้ชมตำบลหนองละลอกครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านบนให้ดูนะฮะว่าเอ่อตัวบ้านเนี่ย มีความยาวเนี่ย แปดจุดสาม ครับความกว้างเนี่ย สามจุดแปด ฮะท่านผู้ชม นะฮะถือว่าหลังนี้นะครับขอแบบเทศบาลด้วยนะฮะท่านผู้ชมมีบ้านเลขที่นะฮะมีไฟออกแบบตามเทศบาลกำหนดนะครับโอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เราไปดูนะครับภายในตัวบ้านกันเลยแล้วผมเนี่ยวันนี้ผมจะวัดสดให้ดูเลยนะฮะวัดขนาดโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ let's go มาครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้นะฮะเป็นหลังคาท่านผู้ชมสามสเต็ปนะอ่าด้านบนนะฮะเป็นหลายๆท่านก็อาจจะเรียกกันว่าทรงเพิงหมาแหงนนะฮะอ่ามีเอ่อทะเลลงมานะฮะท่านผู้ชมอ่าทะเลนะฮะอ่าหรือว่าระเบียงลงมานะ นี่ครับเป็นโซนสีเทานะฮะอ่าหน้าต่างเนี่ยเป็นเอ่อสีขาวครับท่านผู้ชมหลังนี้ผมต้องบอกเลยว่าราคานะฮะคุณป้าบอกว่าทำช่วงเหล็กขึ้นแล้ว หลังนี้ท่านผู้ชม สองแสนห้าหมื่น บาท หลายๆท่านคงอาจจะมองว่าแพงแต่ต้องให้เปรียบเทียบดูนะฮะว่า สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยเป็นหลังคานะครับกระเบื้องนะฮะท่านผู้ชม อ่าด้านบนเนี่ย เชิงชายนะฮะทาเป็นสีชมพูนะฮะ มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับอ่าขนาดนี้ผมบอกไปแล้วนะฮะภายในตัวบ้านนะครับอ่า แปดจุดสาม กับ สามจุดแปด นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันเลย นะครับเรามาวัดกันสดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่า ระเบียงขออนุญาตวัดสักครู่หนึ่งนะฮะระเบียงมีความ ความกว้างแล้วก็ความยาวเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม อ่าระเบียงบ้านนะครับมีความ กว้างนะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะครับอ่ะตีเป็นสองเมตรความยาวเนี่ย สามจุดแปด ฮะ นี่ฮะ ระเบียงหน้าบ้านนะครับเป็น กระเบื้องนะฮะขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ครับท่านผู้ชม อ่าเชิงชายนะฮะตรงนี้ก็ใช้เป็นเสา เหล็กนะฮะท่านผู้ชม ประตูหน้าบ้านเป็นประตูไม้ฮะหลังนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอ่อท่านใดเนี่ยที่อยากแบบสร้างไว้เป็นบ้านสวนบ้านอยู่แบบคนเดียวหลังเล็กๆนะ อ่ะหลังจากนั้นเรามาดูทางเดินกันนะฮะ ขออนุญาตวัดทางเดินให้ดูก่อนเนาะ นะครับ ทางเดินเนี่ยมีขนาดหนึ่งเมตรฮะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็ ยาวลงไปเนี่ย สี่จุดสาม เมตรฮะ ด้านนี้หนึ่งเมตร ยาวลึกลงไป สี่จุดสาม นะครับ เป็นกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เช่นกันครับ ด้านขวามือมีหน้าต่างสีขาวหนึ่งบานฮะ ชุดปลั๊กไฟตรงนี้มีปลั๊กใช้สอยนะฮะ แล้วก็ด้านบนเป็นเบเกอร์ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักจริงๆเลย <laughs> นี่ฮะ ด้านในเป็นสีชมพูท่านผู้ชม อ่า อันนี้เป็นเอ่ออิฐบล็อกนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เข้ามาเนี่ยด้านซ้ายมือเป็นห้องนอนเลย โหท่านผู้ชมดูนะฮะ เดี๋ยวปิดประตูให้ดูก่อน ถือว่าวัสดุนะ ถือว่าโอเคเลยนะ กับราคานี้ฮะ ดูประตูไม้ นะฮะ เป็นประตูที่ดีนะฮะ นี่ครับ อ่า วงกบใช้สีน้ำตาลนะฮะท่านผู้ชม มา เรามาดูห้องนอนกัน ห้องนอนเปิดเข้ามาเนี่ย มีหน้าต่างสองบานนะ หน้าต่างระบายอากาศนะครับ เป็นหน้าต่างสำเร็จรูป ยู พี วี ซี ด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับก็ราคาสูงกว่าอลูมิเนียมร้อยสองสามร้อยฮะ เอาเป็น ยู พี วี ซี ดีกว่า เก็บเสียงได้ดีกว่าอลูมิเนียมนะครับ นี่ฮะ ห้องนอนเนี่ยมีขนาดสามคูณสามครับท่านผู้ชม ถือว่าใหญ่เลยนะฮะ ห้าฟุตได้สบาย หกฟุตก็ได้แต่อาจจะเอ่อเต็มนะ หกฟุตนี่คือแน่นเปี้ยเลย นี่ฮะ บรรยากาศภายในห้อง นะครับ ประตูนะฮะ อ่า นี่ครับ นี่ฮะ คือห้องนอน ต่อมาครับ ดูฮะว่าราคานี้ สองแสนห้าหมื่น มีอยู่จริง หนึ่งห้องนอนนะฮะ อ่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่ง เอ่อ ห้องครัว หนึ่งโรงจอดรถด้วยครับ มาฮะ ตรงนี้เป็นทางเดินไป ห้องครัวนะฮะท่านผู้ชม ห้องครัวเนี่ยท่านผู้ชมคงจะแปลกใจตรงนี้คืออะไร ตรงเนี้ย คุณป้าบอกว่าจะเอาซิงค์สำเร็จรูปอะที่ยกนะฮะ เป็นอลูมิเนียมมาวางเลย ล้างจานตรงนี้ฮะ ด้านซ้ายมือเป็นหน้าต่างหนึ่งบานครับ มา เดี๋ยวเรามาวัดห้องครัวกัน ห้องครัวนะฮะ มีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยฮะ อ่า ความยาวเนี่ย สองจุดแปด เมตรแล้วนะฮะท่านผู้ชม ความกว้างของห้องครัวเดี๋ยวผมเอาแบบไม่รวมทางเดินนะ สองจุดแปดคูณสองจุดสาม ครับ นี่ฮะ ห้องครัวฮะ ก็คือว่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวนะฮะ อ่ะ แล้วเราไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องเล็กๆนะ มีชักโครกฮะ อ่า แล้วก็มีสายยางกดฉีด อ่า มีเอ่อก๊อกสนามครับ อ่า ก็อันนี้น่าจะเป็นตักอาบเนาะ ก็อยู่ที่ราคา <laughs> นี่ฮะ ตรงนี้เป็นเอ่อรูระบายอากาศท่านผู้ชม เป็นไอเดียที่ดีเลย อ่ะ เดี๋ยวผมวัดห้องน้ำให้ เผื่อใครนำไปเป็นไอเดียการสร้างบ้านได้นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ นี่ครับ ห้องน้ำเนี่ย มีขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า ครับพี่ๆนะฮะ อ่าห้องน้ำปูกระเบื้อง เอ่อน่าจะเมตรแปดสิบนะฮะ นี่ครับยังไม่ถึงฝ้าฮะอ่าตรงนี้มีปลั๊กไฟใช้สอยด้วยฮะ นะครับห้องครัวเนี่ยมีปลั๊กไฟใช้สอยทั้งหมดสองจุดครับท่านผู้ชม นี่ฮะ อ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันถามว่า สองแสนห้าหมื่น รวมโรงจอดรถถือว่าไม่แพงเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูไปฮะ อ๋อเขาล็อก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราออกด้านนี้กัน นะฮะออกด้านเดิม แล้วเราไปดูโรงจอดรถกันครับ โรงจอดรถเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูก่อนนะฮะ หลังนู้นก็เหมือนกันครับหลังนู้นคุณป้าบอกว่า สองแสนสามหมื่น บาทนะ อ่าอันนี้ไม่ได้เอาโรงจอดรถนะฮะคือช่างเนี่ยทำเสร็จไปแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ครับ เดี๋ยววัดโรงจอดรถสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อน โรงจอดรถเนี่ย น่าจะขนาดสามคูณสี่เมตรนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องวัดอะเอาจากสายตาเลย เนี่ยฮะสามคูณสี่ อ่าโรงจอดรถจริงๆอะ ก่อกำแพงก็เป็นห้องนอนได้อีกห้องนึงฮะ นี่ครับ คือสวยมากนะ อ่าดูฮะ หลังนี้เหมือนกันครับนี่ฮะหลังนี้ นี่ครับอันนี้คุณป้าทำไว้ให้เช่านะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า จะมีคนเช่าแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับอ่าสายกาวอยู่ด้านนี้ อ่าสายกาวต่อลงมาจากด้านนี้ราคา สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ มีก๊อกด้วยนะฮะมีก๊อกใช้สอยอยู่ด้านหลังบ้านนะครับตรงนี้เออเป็นชุดท่อระบายน้ำทั้งหมดฮะท่านผู้ชม อ่านี่ฮะ เรามาดูด้านหลังบ้านกันครับ นี่ก็คือว่าเอ่อชุดด้านหลังเนี่ยคือชุดท่อเนี่ยจะไม่ได้ฝังไปกับปูนนะฮะก็จะเดินลอยออกมาฮะนี่ฮะ อ่าโอเคนะครับจบลงไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ